สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยนะครับผมฮานอยรวมของวันที่ 28 ธันวาคม 2567 เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราช นะครับ ต่อนะครับผมของวันที่ 29 ธันวาคม 2567 แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เลขนาคราชนะครับผมสูตรนี้ที่ลงทำให้ดูนะครับ <coughs> ก็เดินทางมาแล้ว 34 วันนะครับผมไม่หลุดเลยทั้งตัวรูดและตัวเจาะนะครับ เราก็มาดูนะครับผมวันนี้นะครับ เลขราชวางรูดไว้นะครับผมวางรูดไว้ 6 7 8 นะครับผม ตัวรูดนี้เข้ากี่ตัวนะครับผมเข้าไม่เข้าอย่างไรนะครับผมเราก็มาเช็คกันก่อนนะครับ 6 ครับผม 6 เข้าไป 1 2 2 ครั้งนะครับผม 6 เข้าไป 2 ครั้ง 7 ครับ 1 2 7 มา 2 ครั้งนะครับผม รูด 8 ครับ <coughs> รูด 8 มา 1 ครั้งนะครับผม นะครับเท่ากับ 5 ครั้ง ก็ดีใจกับ FC ด้วยนะครับผมตัวรูดก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมก็ยังคงทำงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม นะครับ ตัวรูดนี้นะครับผมอย่างน้อยๆนะครับผมเราก็รู้ว่ามันเด่น 6 7 8 นะครับ เมื่อเด่น 6 7 8 เราก็จะมาเลือกในตัวนี้ได้นะครับผมวิธีการนะครับ ส่วนจะนำไปรูดเพื่อป้องกันความเสี่ยงนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของ FC นะครับผม เพื่อป้องกันความเสี่ยงการขาดทุนนะครับผมอันนี้เล็กราชจะไม่พูดนะครับผมเพราะเป็นเรื่องของ นะครับผม การลงทุนของ FC นะครับผม นะครับส่วน 15 คู่เจาะนี้นะครับผม แล้วก็ตัวรูดนี้นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้ตั้งแต่ หุ้นทุกหุ้นนะครับตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับผมโดยนะครับผมใช้ตัวเด่น3ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ ใช้ 15 คู่นี้ในการลงทุนนะครับ แล้วก็นะครับ ใช้นะครับผมตัวเน้น 6 คู่นี้นะครับ เน้นย้ำลงไปอีกในการลงทุนนะครับสำหรับคนงบน้อย แต่ยิ่งเน้นย้ำตัวน้อยเท่าไหร่ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นเท่านั้นครับเพราะว่ามันตัดตัวตัดทอนไปเยอะแต่ขอให้โดนขอให้มานะครับ การพูดคุยกันตรงไปตรงมาอธิบายให้เข้าใจนั้น เลขนาคราช คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเลยพูดให้ฟังว่า มีความเสี่ยงครับ นะครับถ้าเรา คัดจาก15คู่เหลือ6คู่อย่างนี้มีความเสี่ยงแต่ก็โชคดีก็เข้าอยู่นะครับเมื่อวานก็เข้า80อยู่นะครับ ถ้าเราลงทุนบาทเดียวนะครับผม เราก็นะครับผมไปเน้นใน3ชุดนี้นะครับผมใน3ชุดนี้นะครับ บาทเดียวก็นะครับผม18บาทนะครับผม ใช่ไหมครับ6 6 2 12นะครับ24บาทครับ24บาทนะครับ24บาทก็48 48 48 52บาทนะครับ62บาทนะครับ62บาท นะครับ ถ้ามันมาตั้งแต่พิเศษเราก็หยุดนะครับถ้าปกติเราก็ลงทุนน้อยนะครับก็มีค่าขนมให้กับบุตรหลานนะครับแต่ส่วนต่างๆนั้น FC นักราชรู้อยู่แล้ว FC เก่งนะครับผม แต่ส่วนตัวเลขราชพูดอธิบายให้ฟังว่าวิธีการนะครับ เพราะเลขราชนะครับผม อยากจะให้ทุกท่านมีโชคมีลาภจริงๆนะครับผมนะครับที่เข้ามาชมหรือว่าเป็น FC ของเลขราชหรือว่าอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับผมมีความปรารถนาดีอย่างนั้นนะครับผมทีนี้เรามาดูผลสรุปครับ นะครับผม ฮานอย5ฮานอยนี้นะครับผม นะครับ ใน5ฮานอยนี้เข้าตัวใดบ้างนะครับ เข้า71นะครับล่างฮานอยเฉพาะกิจครับตรงนี้นะครับผม นะครับผมดีใจด้วยครับ กาชาดเข้าเฉพาะตัวรูดครับเข้า7นะครับ พิเศษครับผมพิเศษ เข้า1991ตรงนี้นะครับผมบนนะครับผม นะครับ ฮานอยปกติครับเข้าไปที่69ตรงนี้ครับล่าง นะครับดีใจด้วยนะครับผม ฮานอย VIP ครับผมเข้า8008ตัวเน้นนะครับผมตรงนี้ นะครับผมก็ดีใจ FC ด้วยนะครับผม สรุปครับผม นะครับ สูตรเดินทางมานะครับผม34งวดไม่หลุดเลยนะครับ เข้าตัวรูด6ครั้ง5ครั้งนะครับผมเข้าคู่เจาะ4คู่เจาะนะครับก็มี71 19 69 08 นะครับดีใจ FC ครับ มาดูต่อครับผมวันที่ 29 นะครับวันนี้นะครับ 29 สูตรก็จะเดินทางมา 35 วันนะครับวันนี้จะเป็น 35 วัน
จะสิว่าของง่ายบ่ดอกบ่สิว่าพ่อสตางค์เป็นหยังจังว่าเฮ็ดบ่ได้
นะครับ เลขนาคราช
จากนั้นมาก็หายไปเลย
ขอให้สูตรเดินดีทุกวันนะครับผม
วันดีคืนดีขับรถ
นะครับ 35 วัน
เอาหน้ามาบ่ทันมีสลงสลา
นะครับผม
อาจารย์ขาดแค่หยังบ่ได้เรียกเป็นว่าจะเป็นตาย
ฮานอยนะครับผม
สามเทื่อตายรถว่าซั่นมันไกล
วันนี้ 29 นะครับ29 ทค
แค่มื้อนั้นคือให้ย่อยๆมื้อนี้
67 นะครับผม
ถามหาข่อยข่อยบ่ขาดแค่
67 เลขนาคราชหวังรูดไว้นะครับผมรูด
ว่าซั่น
นะครับตัวรูด
เลขแนวใด
678 นะครับ
นอนเด้อเว้ยแล้วว่าอาจารย์หนีแล้วนั่งบ่ได้พอสาม
ทั้งตัวรูดและตัวเจาะนี่ครับสามารถนำไปใช้งานได้นะครับในหุ้นตลอดทั้งวันได้นะครับ FC
ตอนจะกลับมา
เพราะฉะนั้นนะครับผม นำไปวิเคราะห์ทำสถิติด้วยนะครับผม นะครับไม่ให้เชื่อเลขนาคราชฝ่ายเดียวนะครับผม เพราะว่าเลขนาคราชเองก็ไม่ทราบว่าตัวใดจะออกนะครับผม ตัวใดจะมานะครับผม ทำไปตามสถิติให้ดูเท่านั้นนะครับผม ได้จากข้อมูลนะครับผม และจากสูตรที่มีนะครับ เรียกว่าดีกว่าเดานะครับผม หรือ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าแนวทางนะครับผมแนวทาง ว่าควรจะมาแบบไหนนะครับผมของตัวเลขนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับมองเห็นนะครับมองเห็น นะครับประโยชน์นะครับประโยชน์และช่องทางนะครับที่เลขวางให้ดูนะครับที่เลขคลาดวางให้ดู เป็นประโยชน์กับตัว FC ทุกท่านนะครับผมนะครับผม ขอให้มีโชคมีชัยกันทุกท่านนะครับผมนะครับ15 ชุดนี้นะครับผม นะครับเมื่อก่อนเลขลาดมีเวลาเลขลาดก็นะครับทำสถิติไว้นะครับผม นะครับแต่ละวันก็เข้า 15 คู่นี้เยอะมากนะครับผมเยอะมาก นะครับ เลขลาดก็จะดูว่า 6 7 8เนี่ยนะครับผมเป็นตัวหลักในการนะครับนำไปใช้งานนะครับว่า มันจะเข้าตัวใดนะครับผม เพราะนั้นการลงทุนนะครับเราก็ไปดูว่า นิเคอิ มาตัวไหนอะไรยังไงนะครับ อะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งเลขลาดไม่ได้ดูนานและเลขลาดจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นั่นก็ให้ FC ไปทำการบ้านเองนะครับผม แต่เลขลาดมีเวลาในส่วนของ ตอนเย็นนะครับตรงฮานอยนี้ครับเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VIP นะครับ ก็เลยทำสถิติให้ดูนะครับทำสถิติให้ดูนะครับแค่ 5 ฮานอยนี้นะครับผม เพราะนั้นจะเห็นว่านะครับ ก็เดินดีอยู่นะครับ ก็ 35 วันก็ไม่หลุดเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะครับ เราอ้างอิงในความเป็นจริงนะครับ อ้างอิงในความเป็นจริง ไม่ได้มาหลอกลวงใครนะครับผม นะครับเลขราชต้องการที่จะให้ FC ที่เข้ามาเห็นมาชมคลิปของเลขราชนั้น มีโชคมีลาภกับช่องเลขราชนะครับผม นะครับ เลขราชคัดให้ครับผม คัดให้ที่ 90 นะครับ จะคัดให้เหลือ 6 ชุดนะครับ ขอให้โดนขอให้มาในทุกๆวันนะครับผมที่คัดให้ นะครับ01 07 17 ครับผมนะครับ ก็จะเห็นไปว่านะครับผมจะติดนะครับผม ติด 7 ไป 1 2 นะครับติด 7 ไป 3 ครั้งนะครับเพราะนั้นคงจะเด่น 7 นะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ FC นะครับ ท้ายนี้นะครับเลขนาคราชขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ